ปุ่มไหนใน TikTok ที่ทำคลิปรีวิวสินค้าแล้วยอดวิวน้อย และอาจจะทำให้ยอดขายน้อยด้วย ไปดูกันค่ะว่าเพื่อนๆใช้ปุ่มนี้ทำคลิปรีวิวสินค้าอยู่หรือเปล่า ช่องพี่เปิ้ลมีข้อมูลมาบอกทุกวันไปดูกันเลย ปุ่มนี้เลยปุ่มนี้เลยที่พี่เปิ้ลทำวงกลมเอาไว้ เรียกว่าปุ่มสร้างคอนเทนต์ที่อยู่ใน TikTokShop ทำไมถึงไม่แนะนำให้ใช้ปุ่มนี้ในการทำคลิปรีวิว ที่ไม่แนะนำให้เพื่อนๆใช้ปุ่มนี้ในการทำคลิปรีวิวสินค้าเนี่ยเป็นเพราะว่าปุ่มนี้เนี่ยการทำงานของเขายังไม่เสถียร ข้อที่ 2 คลิปที่สร้างด้วยปุ่มนี้เนี่ยจะไม่ถูกขึ้น Feed for you คลิปที่จะขึ้น Feed for you ได้เนี่ยจะต้องเป็นคลิปที่สดใหม่ ไม่ได้เป็นคลิปที่ถูกสร้างขึ้นซ้ำๆ เวลาที่นายหน้าเนี่ยใช้ปุ่มนี้ในการสร้างคลิปเนี่ยลักษณะคลิปก็จะคล้ายๆกัน หน้าตาของคลิปก็จะออกมาคล้ายๆกัน ข้อที่ 3สำคัญมากเลย เวลาที่เราใช้ปุ่มนี้ในการทำคลิปรีวิวสินค้าเนี่ยเราจะไม่ได้ออกมาเล่าเรื่องราวของสินค้าที่เราใช้ว่าใช้แล้วเป็นยังไง แบบนี้เนี่ยขาดโอกาสในการสร้างตัวตน เวลาที่จะขายสินค้าในออนไลน์เนี่ยเราขายตัวเราเองให้ได้ก่อนก่อนที่จะขายสินค้านะ ถ้าขายตัวเองได้ขายอะไรในออนไลน์ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ ช่องพี่เปิ้ลมีข้อมูลมาบอกทุกวัน กดติดตามไว้ได้เลย